กราบเรียนท่านอาจารย์และสวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้พวกเรากลุ่มสองจะมาแสดงในชื่อเรื่อง นับหนึ่งด้วยกันมะ นับหนึ่งด้วยกันมะ มะมะ เช้าวันใหม่ที่มืดครึ้มไปด้วยหมู่เมฆเป็นการแสดงให้รู้ว่าหน้าฝนกำลังมา นายขยงยิ้มร่า เพราะผลไม้ของตนได้ราคาดี บอกให้รู้ว่าเขามีอาชีพเกษตรกรนั่นเอง
วันนี้มีความสุขจังเลยผลไม้ในสวนเยอะ สงสัยจะมีเงินขอเมียแล้วเนี่ย
ขยี้แม่ค้าส้มตำสาวสวยบ้านใกล้เรือนเคียงกับนายขยงทั้งสองรู้จักกันและคบหากันมานานพอสมควร จนวันหนึ่งได้แต่งงานกัน ทั้งสองเป็นคนที่ขยันทำงานจึงทำให้ครอบครัวมั่นคง
จ้าที่มีความสุข
และวันหนึ่งขณะที่ขยี้กำลังขายส้มตำ แล้วขยี้ก็อาเจียน
เอาแล้วท้องแล้ว
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ เฮ้ยท้องหรือเปล่าเนี่ย กันแล้วเนี่ย นั่นน่ะดิ
เมื่อขยี้ได้กำเนิดลูกชายมา ทั้งสองก็ไม่ค่อยมีเวลาดูแลลูกเลย เพราะทำแต่งาน เวลาลูกร้องจะกินนมขยี้ก็ไม่มีเวลาให้นมลูก เมื่อเวลาผ่านไป ลูกชายของเขาชื่อนายขยำได้โตขึ้น ก็มีนิสัยชอบกัดเล็บ และด้วยความที่เป็นลูกคนเดียว จึงเป็นศูนย์กลางความรักของพ่อและแม่ จึงทำให้ขยำมีนิสัยที่เอาแต่ใจตัวเองก้าวร้าวและชอบถกเถียง เมื่อขึ้นมหาวิทยาลัย ขยำก็คบเพื่อนไม่ดี จึงทำให้ติดบุหรี่ดื่มเหล้าเมายา ทำให้พ่อแม่ไม่สบายใจ
เออ ว่ายายาหยีเหรอ
ในห้องเรียนแห่งหนึ่ง
เอานักเรียนวันนี้มาเรียน เฮ้ยจานเด็กมันจะนอน
ได้ขอเรียกของครับ
มะลิสาวน้อยน่ารัก นิสัยดีมีเหตุผล แอบหลงรักขยำมานาน และคอยเฝ้าดูพฤติกรรมของขยำมาตลอด ขยำและมะลิได้คบหาดูใจกัน มะลินำความรู้ที่ได้จากการเรียนวิชาการจัดการอารมณ์และความเครียดมาช่วยชี้แนะทำให้ขยำรู้จักการปรับตัวและพยายามปรับปรุงแก้ไขตนเองทำให้มีนิสัยที่ดีขึ้นตามลำดับ เมื่อเรียนจบทั้งสองก็ได้แต่งงานกันที่ริมทะเล พ่อแม่พ่อแม่รู้สึกยินดีที่ลูกมีความสุขและเป็นฝั่งเป็นฝา แขกในงานร่วมรดน้ำให้พรบ่าวสาว
ฉันหวั่นใจ ติดตาม ทำให้ฉันหวั่นใจ
ผ่านเรื่องดีมามากมายฉันรอวันเจอ
ตา สานตา
มีเธอ
ทั้งสองจับมือกัน สายตาทั้งคู่จ้องมองไปที่พื้นน้ำทะเลที่กำลังจะลับขอบฟ้า แสงแดดระยิบระยับ ใบหน้ายิ้มแย้มอย่างมีความสุข กลุ่มสองขอจบการแสดงเพียงเท่านี้ค่ะ
เขียนเรื่องราวด้วยกันไหม
ต่างคน สัญญา ด้วยหัวใจ
จับมือกันไป จากวันนี้จนตา
วันนี้จนตาย
ย
ไม่ทิ้งกัน
ไม่ทิ้ง
หัวใจหนึ่งไม่เคยฝัน จะได้มีวันที่ปลื้มใจร่องรอยที่เลวร้าย จางหายจากหัวใจฉัน
ที่เคยอยู่อย่างเหน็บหนาวจากนี้มีเราข้างข้างกันมีเธอและมีฉัน อย่างมั่นใจ
เมื่อตาประสานตา
เมื่อเธอยังรักฉัน
อดีตคงไม่สำคัญ เราจะปล่อยให้มันผ่านไป เราจะนับหนึ่ง ไปด้วยกัน
เขียนเรื่องราวด้วยกันใหม่
ต่างคน สัญญา ด้วยหัวใจ
จับมือกันไป จาก
วันนี้จนตาย ไม่ทิ้งกัน เราจะนับหนึ่ง ไปด้วยกัน
เขียนเรื่องราวด้วยกันใหม่
ต่างคน สัญญา ด้วยหัวใจ
จับมือกันไป จาก
วันนี้จนตาย ไม่ทิ้งกัน
จับมือกันไป จากวันนี้จนตาย
ไม่ทิ้งกัน